ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะเข้า หกโมงเย็น สาวมันก็จะมาทำกับข้าว บ่าวเพชรก็ให้ดูเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ดูโกโก้
เศรษฐกิจพอเพียงใครคะ
เพราะว่าจะถ่ายให้เจ้านั่งอยู่ตรงโน้นเป็นภาพที่สวยแล้ว
อุ้ยสวยงามมากหมาโกโก้หมาขี้เฮียนกับอีกุยขี้เฮียนกับบักตาบขี้เฮียน
พอพ่อมานี่เขาวิ่งตามค่อยมาเขาก็เลยไม่ได้ถ่ายภาพที่สวยที่แรกมันนั่งอยู่ข้างก็บางหน่อยๆนี่ เลี้ยวบางงานสาวมนเห็ดน้ำกิน แต่หากแต่หากเขาว่าสิฟ้ามาถ่าย มันบาเสียกมาน้ำก้นข่อยพี่น้อง บักโกโก้
ไปดูทำไมเศรษฐกิจพอเพียงของคนอื่นไม่ใช่ของตัวเองบักตาบบักหัวปึก
ตอนนี้กำลัง จะเอือบใช่ไหม
บักสมองปึก
ทางน้ำ ไวๆหน้าหนาวมาแล้วนะพี่น้องนะ ลมหนาวมาปีนี้คักอีหลีก็ปีก่อนกันว่าพี่น้อง
ดื้อถึงแต่ไม่อยู่กับแม่เฒ่านี่
ขึ้นอยู่แล้ว มีแบบไง
เข้ากันเนาะ
อืม มายิงใคร พี่น้อง ชำแหละออกมาเรียบร้อย
นะ
ตอนนี้ เตรียมใส่เข้าไปมายิงไข่ใส่เข้าไป คนหน่อยไหม
มักนะ
ตอนนี้หนังมันยำไม่ได้หรอกพี่น้องหนังมัน
จริงๆมัน
อืมทำกับหนังหมู
นางแบ่นะเอาไว้ก้อย
อืมไม่
ก้อยสมัครไหม
อืม
ก็มาแซ่บแต่ห้องลอกออกต่างหาก
คุยมันอยากแท้
ลอกเมี่ยนแซ่น้ำเกลือมันอ่อนแล้วก็มาซอยแซ่บแซ่บไปก่อน
ลุงใหม่แล้วก็อิ่มในในเกียงเรา
น้ำงัวเผาแซ่บกว่า งัวเผาแซ่บ
ลูกมึงขี่คาน
เอาละมาก้อยนางมันสมัครไหมแล้วค่ะ
มาลุงกัน เออ
เออเออ ได้ดอก
เหนียวไหม
ได้ค่ะท่าน
พอท่านนะ
อ้าวก็คอยซื้อ คอยหัดประมูลซื้อเนาะ
มันหักประมูลได้ก็ได้ประมูล
นะก็สอบที่พันก็ขายสองสามพัน ขายไปดังเลยทานไม่ใช่หมดเลยนะฮะก็บอกขาย
มันราคาของเจ้าสองสองเว้น
ขายขายสองหก สอบไปเลยตอนนี้หกสอบเลย
แต่ข้ามเบาเนาะสูกูก็เงิน
เอา
ไปแก้วยังก่อนนะ
แก้วพี่ดิบ
แจก
หลินนำ แล้วเราดังใส่หมูหมูคนหูหนวก หูอื้อมันอย่างงี้แล้วเราดังใส่
ตัวน้ำมือเราเห็นงานหนักมัน
ไปเป็นยังดอก
เห็นเรียนน้ำมือ ตัดไม่เห็นนั่นเห็นนี่เอามือมือ
หมูไปได้หมูหูหนวกมานั่งเล่นน้ำมือนะหาเต่ายังเต่าลงมาเล่นน้ำนะก็ใส่ละน้ำกันเลย แล้วเราดังน้ำ
แต่เป็นยังไง
อืมเห็นเม่นมาว่าจะเปิดคลิปเสียงดังกวกๆนะ
อืม
ใส่กันหลุดเนาะ
อืม
ก็ต้องสิว่าในเนาะคนมันเคยเสียงดัง อืมครอบครัวใครครอบครัวมันมันไม่ได้คือกัน
แมนอีเปรตครอบครัวไปครอบครัวมันมึงจะมาอธิบายให้ที่แตกบอก
ครอบครัวคนหนึ่งก็เป็นอันหนึ่งครอบครัวคนหนึ่งก็เป็นอันหนึ่ง อืมเอ็นโตเรียบร้อยเอ็นเรียบร้อยนำตีบ้า
เขารู้อยู่
คนละอย่าง คนเฮามันก็เป็นตัวของตัวเองบ่แม่นเป็นตัวโกโก้โกเก้ก็มาเรียบร้อยเฮ็ดเอาแต่หน้าในคลิปมันก็บ่แม่น
กระโดดนี่สูบ่ได้เห็นเป็นตัวของตัวเองสูฝืน สูต้องการอธิบายให้คนเข้าใจ
เป็นอะไรกันแนวนั้นคนเฮามันสื่อถึงว่าเออสื่อถึงว่าเออเฮาบริสุทธิ์ใจเขาเป็นตัวของตัวเองเขาบ่ได้เป็นหลอกเลียนแบบผู้ใดบ่ต้องมามานั่งมาเก๊กมาเก่งว่าเพื่อ
คือจิตใจคน
ก็นั่นล่ะเข้าใจอยู่ล่ะมึงอันอันอันสูมาเว้าอยู่นี่สูมาแก้ตัวอีควายมึง
ย่านว่าให้คนมาย่านคนมาปล่อยมาด่านะ เอออย่างว่านั้นก็เว้าเพียงเขาบ่ได้คิดบ้านคิดเมืองกับพ่อแม่นบ่ล่ะ
ใจคนนอกก็ใหญ่คนหักหมดนั่นแหละคนผู้ใดใหญ่คนทั้งหรอก
อือ
แต่ให้เป็นตัวตัวเอง
อีปอบทาง
ถ้าเกิดมาทำโตเออทำโตเรียบร้อยอ่ะแล้วพอคนอื่นเขามาเห็นอุ้ยอันโตจริงมันบ่ได้เป็นคือในกล้องเด้อ
เทื่อนมึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยปากจ้อมเขาจ้อมเขาอุ้ยอุ้ย
ตะเว เออในกล้องคือเห็ดเรียบร้อยแต่คือเห็ดเอาหนาเป็นแท้
ตาเบิ้ลนะเราดังถึงหมู่นะ
เว้าเอาเด้ออืม
หมู่ละหลาย
ไม่ต้องทำเอาหน้าค่ะอันนั้นมันคือสันดานค่ะ
แล้วบอกให้เมื่อคน ไม่พวกดัง ยังมาติดเราได้คือข่อยเนี่ยข่อยจะว่ายังข่อยก็เว้าคือสนใจ
เอากับมึงว่าสวยกับมึงสันดานเฮียไง
มันก็ยังมาเต็มเพียงกูเหมือนกัน
นั่นแหละคือความเฮีย
มีแต่เงินหมู่นะ
แต่ว่าแล้วก็เว้าลูก
จักสู้มายังบ่
เอามาเล่นหมู่ยังมาเล่นนำ
ก็เพราะว่าสูต้องการแก้ตัวไงสูเลยออกมานางเว้านี่แหละเขา
โอ้ยมันหลินก็บ่ได้บ่เขาว่า เป็นว่าไป
ไว้เมียเราสอน
เอิ้นว่าสูมานางแก้ตัว
แล้วก็ว่านั่นแหละ มันหลินมันก็ได้บ่เฮ้ยเขาก็ว่าอย่าง
คันว่าสูครอบครัวสูเป็นแบบนั้นสูสิออกมาแก้ตัวเฮ็ดหยังสั่น
มันมันอ้วนขึ้นนะเนาะแต่ขามันเศร้าเนี่ยมันรู้สึกว่า
ฉะนั้นคนมันงามเนี่ยมันโน้มันรอกันเด้อ
รู้สึกว่ามันปีน้ำมีนวลเนาะ
มันสบายแล้ว
เออตอนทำมา
คนมันปรุงมันก็งามนะ
อืม
ตอนทำมาแรกๆเนาะยอดยอด
มันไม่ได้เลย
มันเป็นอีหยังเนี่ยตอนแรก
เขากัดมัน ออกไปนอกแล้วเขากัดเขาลุมกัดมัน
เออ แต่อีตนแท้
ปากเลือดออกปากออกดำ
อืมตอนกลัวสิบรอดแล้วว่ะ
เพราะว่ามันจะมาจองตามเดือน
ข้ากระเซ้าเนาะ โอ้ยกระเซ้า
บอกซื้อครับพี่น้องเอาผู้มาแวะก็ซื้อแวะกินแต่ว่าเรียกได้แต่กินจีนเท่าหมดละ
ยำหยายำหยา
กินยาก เนาะ
โอ๊บเอาไทยยำหยาแต่เนี่ย
เออแม่นโอ้มันแซ่บเนาะ
นางไหนไว้นางไหนไว้เด้อนาง
เออ ผมยิ้มมาแม่
ว่าจะมีสำนัก
เนาะ
หาที่ไทยบะโกโก้นะกินนะ
บ้า
เออ
มาได้
ได้ได้
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะอื่น
เออ
ล่วงกับตุ้มนี่เด้อ
บ่ได้เออขอสิ
อืม
หาเนี่ยมาก่อยใส่ได้
เออผมก็ยิ้มเหล่าไปหรอก
อืม
พี่แม่นมัน
แพงมันเพียงกระดอกของกินมากระต้มปลาทูนะหมอนะ
ปลาทูก็ซื้อมาแล้วโลหนึ่งเสาร์ปลาทูคนแหน่มาแหน่จะกินก็กิน
บักเทเลน
มันก็นี่รอเด้อมันก็นี่รอกันมันหน่อย
มันมีสีหักเด็กหน่อยสองตัวนี่ หามันมีสีหัก
บังไฟไกลอยู่ดีอยู่ว่าเป็นยังดอกปากไอ้เพิ่นเลย เลยปากแล้วซื้อดอกของเรา ของเงินน้ำใจเพิ่นนี่กัน
อืมงั้นเขาหาเขาเบิ่งเรือให้
แม่น
แล้วก็มีกินน้ำใจให้เพิ่น
งานอาหารเราก็ซื้อไว้เพิ่น
คนเฮาเนี่ยเฮ็ดหยัง
อืม
หาเนี่ยมาก่อยใส่ได้
เออผมก็ยิ้มเหล่าไปหรอก
อืม
พี่แม่นมัน
แพงมันเพียงกระดอกของกินมากระต้มปลาทูนะหมอนะ
ปลาทูหามันมีสีหัก
บังไฟไกลอยู่ดีอยู่ว่าเป็นยังดอกปากไอ้เพิ่นเลย เลยปากแล้วซื้อดอกของเรา ของเงินน้ำใจเพิ่นนี่กัน
อืมงั้นเขาหาเขาเบิ่งเรือให้
แม่น
แล้วก็มีกินน้ำใจให้
บอก
งาน
เพิ่น
ควายเอ้ยเขาบ่มี
อาหารเราก็ซื้อไว้เพิ่น
คนเฮาเนี่ยเฮ็ดหยังก็มีน้ำใจ
ดอกเอาเงินให้กันมึงอย่ามาตอแหล
อืม
ละละละไม่ได้ดอกมีเดี๋ยวกูมือนี่จะไม่ใส่คนละละ
ว้า
ให้เขาก็ว่าเอา
ใส่ตรงเงินโลกใส่คน
แม่น เพิ่นก็บ่อยากได้น้ำเฮาหรอกแต่มันก็บ่คือมันหลายมือ
มันก็คือ
อืมเพิ่นก็บ่เสียเวลาน้ำเฮาเพิ่นแม่น
เขาก็ว่าเอากูบอกรอดกูมึงสภาพแล้วคันสู้ปาก
เฮาก็ต้องมีการเสียเวลา
แล้วแล้วเขามีประมาณ
ความจริงน่ะนะ
บ่เพิ่นบ่เลี้ยง
เออเขามาเรียกมาบ่
บ่มาแต่มันบ่เฮาเพิ่น
อยากให้คนถาม
เพิ่นมันมันมันหักเพิ่นบ่
ถามหาบักแดงหน่อยในสูเขาอยากขอทาน
แต่ว่า แล้วก็เออมันแดงน้อยแดงน้อย
ผู้เฒ่าบ่
แล้วอัธยาศัยดีแล้วก็แต่แต่มาแล้วก็มันก็
บ่มีคนถามก็อยากว่าอื้อบักสันดาน
ผมเลยว่ามัน ปากไอ้แล้วนี่นานเนาะ
แงกหกมึง
พอดีแล้วไปเลี้ยงลูกมาอยู่เงี้ยนะไปอยู่เงี้ยมันเมื่อ
สมองปึกอีสมองปึก
ผู้เฒ่าบ่ผู้เฒ่าบ่
ประมาณสักห้าสิบกว่าปีเนี่ยเอาโอเคนะแม่เนาะ